สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม วันที่ 19 กันยายน 68 ครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะเก่ามาเชียร์ได้รับสายจากแม่ FC จากเชียงรายเด้อครับผมครับ เพิ่นมีเลขหลักหน่วยหรือว่าหลักสิบล่างแม่นๆครับพี่น้องเนาะมาฝากพี่น้อง FC ครับผมครับผลงานของเพิ่นก็คือ เพิ่นไล่ย้อนไปให้เก่ามาเชียร์ฟังครับผม6งวดครับพี่น้องเนาะ5-6งวดแล้วครับผมที่ว่าเขามาล่างอย่างเดียวเด้อครับผมไม่เกี่ยวกับบนครับ เป็นเลขล่าง 10 หน่วยครับผม แต่ว่าที่เบิ่งสถิติกับแม่ครับพี่น้องเนาะเลขเพิ่นมักจะไปแต่หลักหน่วยหลายก็ไปหลักสิบเด้อครับผม ที่ลูกก็จะเป็น10หน่วยครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเน้นไปที่หลักหน่วยล่างครับผมครับแนวทางตัวเลขของแม่พี่น้อง FC กับเก่ามาเชียร์ก็ลองเบิ่งพิจารณาไปพร้อมๆกันเด้อครับผมเก่ามาเชียร์กับพี่น้อง FC ก็จะเห็นไปพร้อมๆกันครับพี่น้องเนาะครับเพราะว่าข้อมูลสถิติเป็นเพียงที่เพิ่นส่งมาให้เด้อครับผมเพราะว่าท่านได้เห็นผลงานจริง ดูไปด้วยกันงวดนี้เด้อครับผมกับแม่ FC จากเชียงรายครับพี่น้องเนาะล่างอย่างเดียวครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับแม่เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่ FC จากเชียงรายเด้อครับผมครับลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะลองพิจารณาเบิ่งไปนำกันครับผม เลขล่างครับหลักหน่วยล่าง หรือว่าหลักสิบล่างครับพี่น้อง FC มีแนวทางตัวเลขล่างแม่นๆเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผมน้ำเชียร์จะเอามาประกบเปรียบเทียบไปเบิ่งนำกันนำเอาเผื่อเป็นการเสียเวลาครับผมไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ครับพี่น้องครับผมครับ
ค่ะ
งวดนี้เบิ่งไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับ เลขล่างแม่ FC เชียงรายครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ วิ่งล่าง 0 กับ 1 ครับผม ล่างอย่างเดียวเด้อครับพี่น้องล่างอย่างเดียวครับเพิ่นประกบคู่ให้มี 10 70 50 ครับผม เอาสำหรับข้อมูลสถิติครับพี่น้องเนาะ
อืม
นี่แม่ไล่ย้อนให้เก่ามาเชียร์ฟังให้เบิ่งนำกันครับผม ดูไปด้วยกันเด้อครับพี่น้องตั้งแต่ 16 กรกฎาคม
งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะเถาะ
68 ครับผมงวดนี้
ที่ลงเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่นนี่ครับผมอย่างเช่นงวด 16 กรกฎาคมเนี่ยเพิ่นได้6 กับ 0 ไปหลักหน่วย 26 ครับผม
ค่ะ
งวดต่อมาครับเพิ่นให้5 กับ 6 ออก 50 อันนี้มาหลัก 10งวดต่อมาได้3 กับ 7 ครับผมได้6ออก 63 นี่ไปหน่วยครับ1 กันยานี่ให้4 กับ 1 ออก 31 นี่ไปหน่วย แล้วก็ล่าสุดว่าหันเพิ่นว่าได้1 กับ 8 ครับผม ออก 58 ไปหน่วยครับ
อืม
สำหรับงวดนี้นะครับผม แม่ว่าเอาไปให้พี่น้อง FC เบิ่ง 0 กับ 1ครับผม0 กับ 1ล่างอย่างเดียว
เริ่มใช้งาน1 ตุลาเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่นอันนี้เห็นไปน้ำกันในงวดนี้นะครับผม
ค่ะ
ครับ ที่เขาต่อเนื่องบ่ครับผมยังแม่บาบ่
ค่ะ
0 กับ 1
กับ FC แฟนคลับของน้ำเชียกับเก่ามาเชียประจำเลยดิค่ะท่านผู้ชมนี่
ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นมักศูนย์น้ำเชี่ยนเอาปากกาแดง
เพิ่นมักศูนย์กันบ่
ขีด แม่นเพิ่นมักศูนย์
แต่ว่าน้ำเชียมักหนึ่งเด้อ
ครับนี่เพิ่นชอบส่วนตัวครับผม0 กับ
0 กับ 1
1เอาครับพี่น้อง2ตัวมา1ตัวง่ายๆครับผม
ค่ะ
ล่างอย่างเดียว ครับ
0 กับ 1
แม่น แต่เบิ่งตามสถิติของเพิ่นนี่ครับผมเพิ่นว่าสิไปหน่วยหลายกว่าหลักสิบ
เด้
แม่น จะไปหน่วยมากกว่าหลักสิบ
งวดว่างหันนี่ขันเพิ่นโทรบอก
โอ้
1 กับ 8อันเพราะว่าเฮาได้แต่ตัวนี้เนาะเฒ่า
ครับ
นี่เพราะว่าเฮาลงทุน ไปเอามาให้ FC ควักกระเป๋าเองค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
เพื่อ FC ค่ะ อยากให้เพิ่นถือค่ะ
แม่น
อันตรงแจ้ง FC จักหน่อยนะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยไปเห็นคอมเมนต์ค่ะ เพิ่นว่าพ่อเลขเขาแล้ว ส่องใดส่อง ใหญ่ๆดังๆมักสิ ทำกลุ่มแม่เฒ่า
อืม
เก็บเงินเข้ากลุ่ม บ่เฮ็ดค่ะท่านผู้ชม
ครับบ่มีบ่เฮ็ดได้ครับผม
บ่เฮ็ดค่ะเข้าไปเลยสักพักเดี๋ยวก็หลุดค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็เข้าอีกเดี๋ยวก็หลุดอีกจังซี่ค่ะ
ครับ
เอามาลงนี่คันเห็นเลขมันเข้าดี น้ำเชี่ยก็อยากให้ FC ได้ คันน้ำเชี่ยสิเฮ็ดนี่ก็คืออุดหนุนครีมน้ำเชี่ย
แม่น
ขอแค่นี้กับกดไลค์กดแชร์พอค่ะ
ครับ
บ่เฮ็ดไลน์กลุ่มอยู่แล้วค่ะถ้าสมมุติว่ากลุ่มนี่อันไลน์นี่สิมีแต่ไลน์ส่วนตัว
แม่นสั่งของแหน่ให้เพิ่นมาวางตัวเลขแหน่จั่งซี้ล่ะครับผม
แล้วก็ให้น้ำชากาแฟ
แม่น
เซียน
เท่านั้น
ค่ะน้ำเสียจะเฮ็ดไล่ส่วนตัว โอ้หลายมากค่ะท่านผู้ชม3เครื่องกับ3เครื่องไล่ส่วนตัวเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะ บ
บ่มีกลุ่ม
่เฮ็ดค่ะท่านผู้ชมถึงว่ามันเข้าดีมันก็บ่ได้เข้าดีเสมอไปเด้ค่ะ มันสิหลุดพร้อม ค่ะ ยามมันเข้าก็อยากให้ FC ได้ค่ะ บ่เฮ็ดไล่กลุ่มคือจัง FC คิดเด้อค่ะ
ครับ
ให้เข้าใจไว้เนี่ยค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ค่ะบ่เฮ็ดค่ะ นี่ก็เอามาเทียบเนาะเฒ่าเทียได้
แม่น
นี่
ตอนนี้ก็คือ0 กับ 1ได้ครับผมเดี๋ยวรอเลขล็อกล่างน้ำเชียวันหวยออกอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผม หลัก10หลักหน่วยล่างแม่ FC จากเชียงรายครับ ผลงานสถิติพี่น้อง FC ก็ลองเทียบเบิ้งได้ครับผมครับเทียบเบิ้งไปน้ำกันครับ อันนี้ที่แม่ให้กอมาเชียร์เขียนลงไปได้ครับผม ถือว่าแม่นได้อครับพี่น้องเนาะสองตัวมาหนึ่งตัวครับผมถือว่าแม่น เพิ่นสิบ่กอดข้อกันมาได้ครับผมที่เห็นครับพี่น้องเนาะ จะไม่ประกบคู่กันมาครับผม จะเป็น 2 ตัวมา 1 ตัวครับพี่น้อง นี่แหละครับผม ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ครับล่างอย่างเดียว 0 กับ 1 ครับพี่น้อง 10 หน่วยล่าง 0 กับ 1 แม่ FC จากเชียงรายเด้อครับผมครับ อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ทางจังหวัดเลยเด้อครับผมครับ ที่ว่าไป กับน้ำเชี่ยครับผมครับไปทางภูเรือครับผม ครับเลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้อง FC ครับ เอาอีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยมาตามกันครับผมครับกับแนวทางตัวเลขกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเลขล่างอย่างเดียวครับผม เลขล่างอย่างเดียวครับ สองตัวมาหนึ่งตัวครับพี่น้องเนาะ ครับเบิ่งจากข้อมูลสถิติแล้วถือว่าดีครับผมถือว่าเด็ดครับพี่น้องเนาะ ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผมพ่อแม่ FC ครับผมหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะหลายๆอาจารย์เพิ่นก็เทิงส่งมาในไลน์ครับผม ครับ เพิ่นก็ส่งข้อมูลมาให้กับกองมาเชียร์มาในไลน์ก็มีครับผมให้ซ่อมเบิ่งก็มีครับอีกหลายๆเซียนบ่ทันได้นำเสนอก็มีนะครับผม ครับต้องขอขอบพระคุณครับผมครับในน้ำจิตน้ำใจครับผมเพิ่นอยากมาแบ่งปันครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นก็ไว้วางใจครับผมครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นน้ำกองมาเชียร์เองก็เป็นคนที่ว่า อ้อมน้อมถ่อมตนครับผมอันนี้เป็นมาแต่เกิดแล้วครับพี่น้องเนาะเป็นคนที่ เกรงใจคนครับผมครับก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติส่วนตัวเด้อครับผมครับ เพิ่นก็ คงจะเห็นผลงานครับผมหรือว่าการนำเสนอตรงไปตรงมาของเก่ามาเชียร์ครับผม ครับเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะพยายาม ลงนะครับผมหลายๆเซียนหรือว่าหลายๆอาจารย์ที่เพิ่นมาใหม่ครับผมต้องขอขอบพระคุณครับผม บางท่านบางเซียนเก่ามาเชียร์ก็ ซ่อมเบิ่งครับผมบางท่านบางเซียนเก่ามาเชียร์ก็เอามาลงเลยครับพี่น้องเพราะว่าก็มีการเบิ่งข้อมูลจากสถิติครับผมครับเปรียบเทียบ ถึงแม้ว่าสิบ่เห็นน้ำเพิ่นแต่ว่าเพิ่นว่ามาจั่งซี้ครับพี่น้องเนาะก็เลย เอาลงไปคือจังแม่ FC จากเชียงรายนี่แหละครับผม2ตัวมา1ตัว เพิ่นว่าเพิ่นมีข้อมูลสถิติย้อนหลัง ครับผมเพิ่นก็เฮ็ดมาให้เบิ่ง ครับเขาบ่เข้าจังไดเบิ่งนำกันไปงวดนี้ครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกัน ในงวดวันที่1ตุลาคม68ครับผมขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ